สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะวันนี้นะคะเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูพี่เอียดมีวิชาภาษาไทยจะมาฝากนักเรียนนะคะอ่ะตัวที่คุณครูพี่เอียดจะเอามาฝากเด็กๆวันนี้ ก็คือตัว อะไรเอ่ยตัวโตๆนะคะตัวโตๆเลยหูใหญ่ๆมีจมูกยาวๆตัวอะไรคะ อ่าเรามาดูสิคะ นี่ตัวอะไรเอ่ย ช้างนะคะเด็กๆอ่าช้าง ช้างตัวโตโตมีจมูกยาวๆนะคะ ช้างตัวใหญ่ๆ ช้างภาษาอังกฤษว่าอะไรคะลูก Elephant ใช่เก่งมากค่ะเด็กๆอ่ะทีนี้นี่คือพยัญชนะชอช้างนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดกัน คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วย เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันนะคะ ไปเลยค่ะ
ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
ค่ะ ไปฟังเพลงช้างกันแล้วใช่ไหมคะ สนุกไหมคะเด็กๆ อ่าทีนี้เด็กๆ ได้ร้องเพลงช้างกันแล้วใช่ไหมคะนะเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แต่คุณครูขอย้ำนะคะ วิธีการทำแบบฝึกหัด เวลาเด็กๆ จับดินสอ ให้เด็กใช้สามนิ้วนี้นะคะ จับดินสอนะคะ แล้วก็เขียนนะคะ แล้วเขียนให้ดินสอคุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยดูแลให้เด็กๆด้วยนะคะ ไม่ต้องให้แหลมเกินนะคะค่ะแล้ววิธีการจับสีก็เหมือนกันนะคะ สีเราก็จับเหมือนดินสอเลยใช้สามนิ้วเหมือนกันนะคะ ลูกแล้วก็ระบายนะคะค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเรามาเจอกัน อีกในตัวพยัญชนะตัวต่อไปนะคะอ่าในพยัญชนะตัวนี้นะคะ ตัวโตโต นะคะ มีหู ใหญ่ๆตัวอะไรเอ่ยแล้วก็มีจมูกยาวๆตัวอะไรคะ อ่าเด็กๆคงจะรู้แล้วนะคะ ตัวพยัญชนะตัวนี้ก็คือชอช้างอ่าชอช้างมีหางยาวเห็นไหมคะ อ่า วิธีการทำแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยก็คือระบายสีภาพ พยัญชนะชอช้างแล้วก็ ระบายสีชอช้างในวงกลมรอบๆนี้มีชอช้างอยู่ตรงไหน เด็กๆระบายด้วยนะคะ ระบายให้เต็มวงกลมนะคะ ตัวที่ไม่ใช่ชอช้างระบายไหมคะลูก ไม่ระบายนะคะ ระบายเฉพาะชอช้าง วิธีการทำใช้อะไรคะ สีเทียนเหมือนเดิมนะคะะเดี๋ยวเราจะมาระบายกันนะคะ ค่ะ ทีนี้พอเราทำเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะอ่าของเด็กๆทำให้เหมือนของครูพี่เอียดนะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายส่งมาให้คุณครูดูนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย